นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผมเบ็ดหลังนี้แล่นแปลกๆครับผม เห็นไหมครับ หมุนไปหมุนมาเลยพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่ามันเป็นปลาหยังครับผม แบบเต้นแปลกๆเลยครับ ปลาอะไรกันเอ่ย เดี๋ยวลุ้นกันครับผม วันนี้เป็นปลาขาวเลยพี่น้อง แต่ว่าสีน้อยสีใหญ่ครับผมโอ้ย <laughs> ปลาขาวเลยนะ แต่ครับ ปลาเนื้ออ่อนครับผมกินในเยสีเดือนได้พี่น้องหรือว่าคิดโลนั่นเลยครับ ปลาก็เป็นทรงคือสเตสิฝนครับผม อ่ะ กินติดเลยเดี๋ยวนี้ มีแต่ใส่สวยๆเลยครับ นี่ครับปลาแสบด้วยพี่น้องหากินยากครับผม ครับสีเต็มแล้วครับสำหรับเสาร์นี้ครับผม เด็กของเพลงๆเลยพี่น้องเนี่ย <laughs> เอา ไปไปกันโตครับผม ไปซีโต้นี่แหละหาโต้ ไปหาโต้ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งครับผมว่าพอเราได้ยัง <laughs> ผมก็เก็บมาแต่ฟังพุ่นเลยครับได้มานี่ครับซีโต้ครับผม คุณเบิ่งพอเราได้ยังครับผม <laughs> มา มายามเบ็ดนี่เอาทั้งเห็ดทั้งปลาทั้งอันนี้เลยน้องทั้งหอยทั้งหยังตรงนี้ <laughs> โอ้เอาทุกอย่างครับผม น้องชายเรากำลังมาเลยน้องอาจารย์โลบเลยครับเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งเห็ดครับผมเห็ดหยังพ่อ
เฮ็ดเงียด
มันกินได้อยู่บ่
โอ้จะมันต้นนี่หยังบ่ฮู้
นี่ครับ <laughs> โอ้เราเก็บ
ไอ้ที่เขากินต้นดูต้นขนวน
โอ้เราเก็บมาเบิ่งเลยน้องนี่เห็นบ่ ไอ้ผมไม่ย่อถ่ายรูปคือคือเบิ่งว่า ว่าจะเขาไปเก็บเห็ดหยังมานี่
เฮ็ดแฮด โอ้ ปานาง
อ่ามีแต่ปลาเสียบเลยเนาะ
ปลาแซ่บ
หายแนวใด
อื้อนี่ลายมองเลยแม่เดียว
มาใส่ปลานิ่นอยู่ใดนี่
หึใส่อยู่กุด
อีหลีนะ
ทึกเรื่อยๆ
ปลานิ่นนะ
อืม หลายอยู่
ใช่ว่ามันมีหลายอยู่ได้ปีบ่
หลาย ได้เทื่อละ
อู้ปลาขะแยงเขาไหม เห็นซุ่มระบองบ่
บ่
ขึ้นไปได้อยู่หันแล้วหาโตมัน
อยู่ไส
กดกุดจะได้ยังไงเหี่ยวอู้เพียวเนาะ
ไงวะมีแต่บักที่แล้วพี่ ไข่ๆอ้วนๆเลย
เพียว
ถือดีแต่ว่าเหงื่อยังขี้ตะโรยนะ
จะพอเขาเป็นได้ยักโตโอ้ ได้คือตัวนี้พอ
อืม
ทั้งนี้ก็ได้ต้มแล้วเนี่ย <laughs> แซ่บนั่นน่ะปลาหมูนี่นะ
วังหน้าหนาวที่ถือรอบเทื่อละโล
ครับ
มันหลาย
เบ็ดล่าเลย
เทื่อละโล
ปลาขาวจะได้จังหลายแห้งเท่เปล่าวะ
หลาย
แม่น คันถึกฝนมาใส่นี่กินดี
ได้ได้อีก แมนขัดฝนใหม่มาใส่กินเลย
ต้องรอให้มันจืดๆก่อนนะเพอเขาใส่มาสามมือสี่มือเลย
บ่
อืม
ได้อยู่นะ
ได้วะ
ได้ยักตัว
<laughs> ได้มือละสองมือละสามมือละสี่
ใหญ่บ่
ต้องงามนะมันก็ประมาณจัก
ตัวละประมาณเกือบศอกนี่นะ
สามขีดสี่ขีด แม่น กินดีอยู่
รุ่นนั้นแล้วถือดอก
นี่หมูใหญ่มันอยู่ในหมองเลิกกับหมองนี่เลยนี่
แมน นี่มันอยู่นี่นี่มองมองฮักโค้งมองนี่ตัวใหญ่มัน
อืม
หอดอยู่ดอกเจ็ดโล เห็นมัน
เอาปลาดุกมาใส่บัดเหลือตายปลาดุกหน่อยๆเนี่ยเออปลาดุกซ้ำปมือนี่
มันมีสิตะลวยไงมันก็บ่อยู่มันเบ็ดมันล่าเลยนี่เห็นหน หนังมันติด
บ่
อยู่เลย
เหยียบเลยทีแล้วมันก็กินตื่น
นี่ครับ <laughs> ได้เท่านี้ก็เอาแล้วเนาะพ่อ
พ่อชนบทคนมักใส่
มื้อนี้บ่มีปลาขาวเลยสำหรับปลาเหยื่อเสียเดือนของเฮามื้อนี้ครับผมปลาเบ็ดเด้อพี่น้อง
ได้เรื่อยๆ เบ็ดมันน้อย
เบ็ดน้อยเบ็ดดำนำ
แมน มันต้องเบ็ด
ใส่บุ
เบอร์หนึ่ง
เย็ดจุด ซื่อ อ่อนๆ
นี่สิ โอ้แมน
ลาซุมือเลยคันเบ็ดตัวนี้
อืม
อื
เฮ้ย
มแมนเลย รุ่นโล่เลย
เห็นหนอันหนังมันติด
โอ้ นี่ครับเบ็ดลาครับผม
รุ่นโล่
แข็งเติบเลยเบียนนี่บ่แม่นบ่แข็งเบ็ดใหม่ๆ
<laughs> เบ็ดเก่า บ่
เปลี่ยนใหม่เอี่ยม
ไป
เบ็ดลาด
เช้านี้ก็เอาแล้วละพอต้มมาเลยนี่
ปลาขาว
บ่มันก็ปลาขาว